สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ มื้อนี้บ่าวนะพาเพลินนะครับ สิพาเฮ็ดยำสลัดนะครับ ยำสลัดตอนนี้กำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่ หนึ่งละ วัตถุดิบก็คือ อันนี้ก็คือ โอ้ แมงวันก็หลายครับ อันนี้คือมันเผาครับ เขาฮ้องมันเผา มันเผาปอกเรียบร้อย เตรียมหั่นครับ หั่นมันเผาให้เป็นชิ้นเล็กๆ ชิ้นน้อยๆ แบบนี้ครับ มันเผาหั่น อันที่สอง แตงกวา แตงกวาครับ เฮาสิหั่น แตงกวาแล้วมาหั่นนะครับ สามก็มีวัตถุดิบอันนี้สำคัญ เขาเรียกว่ายำสลัด มันก็ต้องมีวัตถุดิบสำคัญก็คือผักสลัดครับ ผักสลัดนะครับ แล้วก็มีขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายครับ มีขึ้นฉ่าย มีหอม หอมผักชีนะครับ อุปกรณ์วัตถุดิบของมัน มื้อนี้สิเฮ็ดกะละมังใหญ่ๆ เลย มีไข่ ไข่ไก่ ไข่ไก่เดี๋ยวเราสิไปต้ม ไปต้มแล้วก็สิมาปอกแยกไข่ขาว ไข่ขาว ไข่แดงนะครับ เป็นองค์ประกอบของน้ำสลัดนะครับ อันนี้เป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดงตราไร่ทิพย์นะครับ ต้องใส่น้ำตาลทรายแดง ใช้นมคาร์เนชั่น นมคาร์เนชั่นสองกระป๋อง ที่เอาสองกระป๋องเพราะว่าเฮ็ดหลายครับ กะละมังบักใหญ่ครับ แล้วก็นมข้น นมข้นเบิร์ดวิงนะครับ สองกระป๋อง ก็มีถั่วลิสง 1 กิโล ถั่วลิสงคั่วนะครับ ถั่วลิสงคั่ว 1 กิโล สุดท้าย มันเป็นสุดท้ายหรอก อันนี้มายองเนสนะครับ ที่ต้องใส่นะครับ ก็มีแค่นี้วัตถุดิบที่เฮาเตรียม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ครัว ตอนนี้กำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่ครับ พาไปดูที่ครัว อันนี้เพิ่งเตรียมไว้ เดี๋ยวสิมีแม่ครัว กุ๊กมือโปรมาเฮ็ดให้ นี่ครับ อันนี้ไก่ครับ เป็นน่องไก่ต้ม ต้มให้สุก เฮาต้มใส่ คนอร์ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยครับ น้ำก็จะไว้ไปเฮ็ดน้ำซุป น้ำสลัดครับ แล้วก็ตัวไก่เนี่ยเฮาต้มสุกแล้วเฮาก็จะไปฉีก เดี๋ยวจั่งเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนแรกๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเตรียมวัตถุดิบ ต้มอันนี้สุกแล้วก็บ่าวนะก็สิต้มไข่ต่อนะครับ กลับไปเบิ่งวัตถุดิบเก่านะครับ ว่าบ่าวนะเฮ็ดหยังแหน่ เตรียมไว้ บ่าวนะสิหั่นต่อได้บาดนี้ หั่นมันเผานะครับ เป็นชิ้นเล็กๆ ครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนของวัตถุดิบนะครับ เดี๋ยวเมื่อเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าบ่าวนะสิให้มาเบิ่งวิธีการยำสลัดนะครับ ขั้นตอนการปรุงเฮ็ดจั่งใดแน่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวนะพาเพลินแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ